ตอนนี้นะครับเราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Animatronic World นะฮะ เป็น map แนว FNAF นะครับที่เป็นสไตล์ Roblox นะฮะ จริงๆมันเป็นแนว roleplay แต่ว่ารวม FNAF แทบทุกภาคนะฮะเอาไว้ในนี้ เป็นตัวละครจาก FNAF ทุกภาคแยกเอาไว้นะฮะ ซึ่งน่าจะเป็น map ที่เหมาะสำหรับผมนะ ที่ยังไม่ค่อยรู้จักตัวละครจากภาคต่างๆนะฮะ เพราะว่าเขาแยกมาเป็นภาคให้นะครับ ภาคที่ หนึ่ง ภาคที่ สอง สาม สี่ แล้วก็ Sister Location นะฮะ ภาคที่หกอ่าแล้วก็ข้างบนมีอีกนะฮะ นี่คือภาคที่หนึ่งนะฮะ เจ้าเฟรดดี้แฟตแบร์นะครับ บันนี่ บอนนี่นะฮะ ชิก้า ก็ตามนี้เลยนะครับ เฟรดดี้ มีกระพริบตาด้วย คือในนี้มันดูเป็นเหลี่ยมๆก็จริงแต่ว่าพอไปดูของจริงเนี่ยก็น่าจะดูออกนะ สไตล์มันดูเข้าใจง่ายนะครับ หน้าปกติเลยของเฟรดดี้กระพริบตาได้ บอนนี่นะฮะเพื่อนซีใช่ไหม แล้วก็ชิก้า ฟ็อกซี่ แล้วก็โกลเด้นเฟรดดี้นะฮะ แล้วก็คาวเดอะคัพเค้กเป็นคัพเค้กได้ด้วย <laughs> สวัสดีครับ คัพเค้กของชิก้าใช่ไหม อยู่ข้างบนชิก้า กดเพื่ออะไร get item อ๋อให้ชิก้าถือ ชิก้าถือคัพเค้ก นี่คือกินมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วใช่ไหม กินนู่นกินนี่ คัพเค้กของชิก้า ชิก้าภาคแรกผู้ชายผู้หญิงอะถือคัพเค้กมานะฮะ แล้วก็มี map ข้างหลังด้วย อันนี้คือเอนโด ขวามือนี่คือฟ็อกซี่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ Foxy Pirate Fox แล้วก็เฟรดดี้ที่พังแล้วนะฮะ ลองไปดูในด่านหน่อย เฟรดดี้แฟสแบร์พิซซ่านะครับ หนึ่งเก้าเก้าสาม ก็เป็นในฉากที่คุ้นเคย จุดเริ่มต้น วิ่งมาเคาะประตูข้างๆ คือเอาจริงๆเนี่ยผมไม่ค่อยถนัด FNAF แบบภาคปกติเลยนะ ภาคที่แบบต้องดูกล้องนะครับ คือมันเล่นแล้วแต่ว่ามันไม่อินเท่าภาคนี้ ผมชอบภาคนี้มาก ภาคล่าสุด Security Breach นะฮะ นี่คือห้องที่เราอยู่ใช่ไหมอ๋อ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำ แล้วห้อง Security อยู่ไหน อันนี้คือห้องที่เราอยู่ใช่ไหม มาอยู่ตรงนี้ ปิดประตู โอเค อ่ะ ภาคหนึ่ง ภาคที่สองเป็นยังไง เก็บคัพเค้กก่อน ภาคที่สองมีอันนี้ด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ มอนิเตอร์ เป็นจอมอนิเตอร์ อ๋อ เอาไว้ดูกล้อง เฟรดดี้ดูมีความเป็นอันนี้มากขึ้น อ๋อ เป็น toy ใช่ไหมภาคนี้ เป็น toy หมดเลย คือแต่ละภาคก็จะมีชื่อชนิดของหุ่น ภาคแรกคือปกติ เป็นร้านพิซซ่านะฮะ ใช่ไหม ภาคที่สองก็เป็นหุ่นแบบของเล่น เป็น toy อ่า บอนนี่แล้วกัน บอนนี่ก็คือคนเดิมใช่ไหม บอนนี่คนนี้เหมือนกัน แต่ภาคสองมาเป็นสีฟ้า ชิก้าก็ยังกินเหมือนเดิม มีคัพเค้ก ฟ็อกซี่ toy ฟ็อกซี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ แมงเกิล เหมือนเป็นฟ็อกซี่ผสมกับหุ่น เอนโด มือถืออะไรอยู่ หัวของเอนโดใช่ไหม แล้วก็ Puppet นะฮะ อันนี้เจ้าหุ่นกระบอก แล้วก็ Balloon Boy เจเจ อ้าว มีสองคนเหรอ เออ ไม่เหมือนกัน คนละสี อันนี้คือหุ่นที่แบบชำรุดนะฮะ เฟดดี้ บอนนี่ ชิก้า แล้วทำไมบอนนี่เป็นสีนี้ล่ะ เป็นสีมาจากภาคแรก ฟ็อกซี่ เอนโดศูนย์สอง Shadow Freddy มี Shadow Freddy ด้วยเหรอ Shadow Bonnie คืออะไรอ่ะ เป็นร่างเงา บอนนี่ โอ้ Shadow Freddy หูหายไปข้างหนึ่ง FNAF ทรี ภาคสาม โอ้ ไม่มันอึมครึมอย่างนี้เป็น Phantom เป็น Phantom หมดเลย Phantom Puppet Phantom Balloon Boy กลายเป็น Phantom หมดเลยนะฮะ ส่วนอันนี้คือ Springtrap มาในภาคนี้เหรอ ผมว่า map เดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน ดูหุ่นให้หมดก่อน ค่อยไปที่ map แล้วกัน เอ๊ะ มันเหมือนกันเหรอ ใน fan-made ที่ผมเล่นที่มันมีบอกว่า Bite Off หนึ่งเก้าแปดเจ็ด Bite Off แปดเจ็ด อันนี้ หนึ่งเก้าเก้าสาม อ๋อ ภาคที่หนึ่งเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้า เอ้ย เป็นเหตุการณ์หลังจากภาคที่สองใช่ไหม ภาคที่สองมัน หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ภาคที่หนึ่งมัน หนึ่งเก้าเก้าสาม โอ้ คือมันหลายภาคนะฮะ อาจจะต้องมานั่งเล่นเกมปกติไปดูเรื่องราวก่อน ต่อไปภาคที่สี่ หนึ่งเก้าแปดสามเหมือนกัน นี่ไง Bite Victim Bite Victim นะฮะ แล้วก็มี Cupcake Nightmare Cupcake Freddle เป็นเฟรดดี้ร่างเล็ก ส่วนภาคนี้เป็น Nightmare หมดเลย เป็นธีม Nightmare เหมือนเป็นปีศาจนะฮะ โอ้ภาคนี้น่าจะโหด หุ่นภาคนี้น่าจะโหด Nightmare Foxy มาสิ โอ้โห โมเดลเขาดูสวยดีนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเหลี่ยมก็ตาม Nightmare อันนี้คือใครอ่ะ ชื่อ Nightmare เลย Nightmare Fazbear แล้วนี่คือ Nightmare อะไร แต่มันเหมือนกันนะ เป็นเฟรดดี้เหมือนกันหรือเปล่า ชุดเหมือนกันเลยอะหุ่นเหมือนกันเลย ด้านนี้เป็นแจ็คโอบอนนี่ อันนี้เป็นธีมของฮาโลวีนใช่ไหม โอเค ต่อไป Sister Location Funtime Freddy เป็นกลุ่ม Funtime เอ๊ะแล้ว เอ่อ Helpy อยู่ภาคไหนอะ อันนี้คือ ของเล่นชื่อว่าบอนบอน คือบอนนี่ใช่ไหม บอลโลล่า เอนนาดนะฮะ ผมเคยเล่นแต่ผมจำไม่ได้ แล้วก็โรบิทมินิลีน่าอันนี้คือเป็นบัลเล่ใช่ไหมที่เคยเจอใน Garry's Mod นะฮะ เจ้าสันเจ้ามูล ในร่างมิลีน่า หุ่นหลายชนิดมาก เยอะมากๆ ไม่น่ารักอะผมชอบ โอเค ต่อไป FNAF ภาคที่หก ภาคที่หกมาอยู่ในหมวดหมู่ของ อ๋อ Rockstar นี่ไง Rockstar Freddy Rockstar Bonnie Rockstar Chica ก็ยังกินอยู่ดีใช่ไหม Let's Rock อ๋อไม่กินแล้ว Foxy นะฮะ แล้วก็ Lefty Healthy <laughs> เจอแล้วเจอนายแล้ว มาอยู่ในภาคนี้นี่เอง ด้านนี้คือ Mister Hippo Mister Frog Net Bear Pig Patch โอ้ตัวละครเยอะมาก จะไม่หมด อ๋อ Music Man มาตั้งแต่ภาคนี้เลย Music Man ก็ที่อยู่ในท่อนะฮะ แล้วก็ด้านนี้คือ Extra FNAF เป็นภาคพิเศษ เอ้ย อันนี้ใครเนี่ย น่ารัก น่ารัก Funtime Bonnie อันนี้ใคร Lighty Rockstar Mangle คล้ายๆ Foxy เลย อันนี้ Bonnie หนึ่งเก้าแปดสาม หนึ่งเก้าแปดสาม ด้านนี้ Balloon Boy ฮาโลวีนนะฮะ ผมชอบการกระพริบตามาก มันเหมือนมีชีวิตอยู่ เวลาเราเดินไป โอเค ไปดูข้างบนกันฮะ The Joy of Creation นี่ไง ที่ยังเล่นค้างอยู่ เล่นยากมาก Joy of Creation ใช่เลยครับ มี Ignite Golden มี Ignite Freddy เรียกชื่อว่าเป็น Ignite แล้วก็ Bonnie Chica แล้วก็ Foxy นะฮะ อันนี้เป็นหุ่นที่อยู่ห้องใต้ดินจำได้ ห้ามมองหน้าแล้วเดินยากด้วยนะ คือทางมันแคบจำได้อยู่ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็น fan-made หมดเลยใช่ไหม ใช่ใช่ เป็นแฟนเกมนะฮะ Candy Burger and Fries Five Nights at Candy แฟนเกมหมดเลยโอ้ยังมีอีกเหรอตรงนี้ ยังไม่ได้ทำ map กว้างมาก มาดูที่ Help Wanted หน่อย กับ ยู ซี เอ็น นะฮะ ยู ซี เอ็น นี้เคยเล่นแบบคร่าวๆผ่านๆนะครับ ไม่มีหุ่นแฮะ แต่มีเจ้าอันนี้อยู่ Glitch Trap เจ้ากระต่าย มี mod ที่เป็น Glitch Trap ใน Security Breach อยู่นะฮะ เปลี่ยนแวนนี่ให้กลายเป็น Glitch Trap เป็นกระต่ายเหมือนกัน ดูตาเหม่อลอยมาก แล้วก็มาในภาคนี้นะฮะ ภาคที่เรากำลังเผชิญหน้ากันอยู่ เจ้าชิก้า Glamrock Chica มอนตี้นะฮะ Glamrock Freddy ตระกูล Glamrock นะครับ แล้วก็แวนนี่ มีแค่ห้าคน มีห้าตัว อ้อ มูนกับซันล่ะ ลืมไม่ได้ยังไง ดีเจ Music Man ด้วย หายไปไหน ชิก้ามา มีเสียงไหมไม่มี ชาวล็อก แล้วภาคที่หกคือเป็นการแสดงดนตรีเหมือนกันไหม มันเป็น Rockstar อันนั้น อันนี้ก็ Rockstar เหมือนกัน ภาค The Book The Book อ๋อ เป็นหนังสือ หนังสือใช่ไหม Into the Pit Bunny คือ lore มันเยอะมากอะเกมนี้ เรื่องแบบคิดว่าคาดว่าเหตุการณ์ที่น่าจะเป็นอะไรเงี้ยเยอะมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นแฟนเกมนะฮะ Red Fur แฟนเกมก็เยอะ หมดแล้ว อ๋อ map กำลังจะมาแล้วก็ character อื่นกำลังจะมา คือ map มันกว้างมากนะฮะ ภาคนี้ถ้าเกิดจะทำให้สมบูรณ์จริงๆ ขนาดในเกมปกติคือยังต้องโหลดนานนะคิดดู <laughs> โอเคฮะ น่าสนใจมาก map นี้ เป็นแหล่งรวบรวมตัวละครที่ดีมาก เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ